การเดินทางที่เราต้องไป การเดินทางเปิดตาและใจ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ เมืองอะไรนะ ล่าเสี้ยว <laughs> แล้วก็ กำลังเดินตอกซอกซอย เมื่อกี้ไปแวะร้านตรงโน้นมา เพื่อจะหากาแฟกินนะคะ เพราะว่า ไปแวะร้านชาวอินเดียมาแล้วก็ได้ขนมมามีปาท่องโก๋ มี อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็พอกินแล้วรู้สึกว่าอยากจะได้กาแฟ อันนี้ก็เดินมาตามทาง มีร้านค้า มิงลาบา ร้านนี้น่าจะมี มิงลาบา Coffee have coffee coffee นี่ coffee ไปแล้วละ ไปแล้วละ 500 อ๋อ โอเค Please wait. 500 kyat. 4 OG coffee โอเค เจสตินมาได้ อุ๊ย คนนี้น่าคุ้นๆ มิงลาบา ที่รักหนูหากาแฟได้แล้วนะ นี่เรากำลังเดินเล่นนะคะริม ทางใน ล่าเสี้ยว ก็มีวงตะกร้อ อยู่ริมทางเลย แล้วก็มีรถผ่านไปผ่านมา แล้วก็มี คนที่เหมือนญี่ปุ่นคนนี้โอ๊ย นางแอปเป็นญี่ปุ่นนะจ๊ะมีคนทักนางก็ แอปเป็นญี่ปุ่นได้อยู่ <laughs> สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เจดีย์ ศาสนะ 2,500 ปี เฮ้ย เดินขึ้นมาถึงแล้ว เฮ้ย มีอาการหอบเหนื่อย <laughs> บาย บาย ถือว่า คุ้มที่ได้เดินขึ้นมา เพราะว่า คือมันโอเค ไม่มาหน่อย <laughs> แล้วก็มีพระสงฆ์ด้วย แล้วก็มีเณรด้วย มีเณรด้วยนะคะ เณรกำลังกระโดดรถเต้นค่ะ
ไม่รู้ว่าทางที่ไปจะไกลเท่าไหร่
มิงกะลาบา ตักตัก ไอ้ยะ
ไม่รู้ว่าชีวิตเราจะไกลแค่ไหน ไม่รู้ในวันเวลาจะพาฉันไปที่ใด รู้เพียงอย่างเดียวคือสิ่งที่ใจ ต้องการ
เองไป วันนี้วันที่ 2 พฤศจิกายน 2017 นะคะ หลายวันนี้เห็นขบวนแบบนี้เยอะมากเลย กระโปรงเขียวๆนี่ก็คือนักเรียนนะคะ เป็นการเดินขบวนแล้วก็มีรถที่แบบมีแผง เหมือนแบบ ทำบุญอะไรแบบเนี้ย แล้วก็จะเปิดเพลงดังๆด้วยลำโพง เสียงแบบ อย่างเงี้ยละ <laughs> เด็กๆดูจอยมากนะคะ น่า <laughs> ดูตัวเล็กตัวเล็ก มิงกะลาบา โอ้ ขบวนยาวมากเลยค่ะ สุดไปถึงนู่นเลย มาดูบ้างดีกว่าว่า นี่ <laughs> วันนี้จะวันไปน้ำตกของสีป้อกันนะคะ ที่รักวิดีโอ <laughs> ตอนนี้กำลังอยู่บนทางขึ้นเขาเพื่อที่จะไปน้ำตก <laughs> เสียงมอเตอร์ไซค์น่าสงสารมาก เกียร์อะไร
กูหนักใช้งานกูหนักใช้งานกูหนักได้
<laughs> หนักท้าย หนุนจอดที่
บ้านสุดยอดเลย
เขา
บ้านสุดยอด
อุ้ยควายพม่า
โอ้มีนู่นด้วยนะ โอ้ยน่าถ่ายข้างบนลงมา
ใช่ทางนี้เหรอ
ใช่นะสุดๆตรงนี้
ถาม
เฮ้ยน้ำตก น้ำตกเอามา อ๋อน้ำตก
ขอบคุณค่ะ อุยโย
อ่า
ที่สีป้อเขาชาวไทยใหญ่เยอะนะคะพูดภาษาไทยได้เลย แล้วเขาก็ตอบสนองเป็นภาษาไทยด้วย โอ้โย เราจะลุยกันไปไหน <laughs> สองคนนี้
ตาเลย
ตอนนี้เรากำลังอยู่บนทางที่จะไปน้ำตกนะคะอยู่ที่เมือง สีป้อ หรือเมืองสีป้อ วิวข้างทางชอบมากเลย <laughs> อันนี้เป็นถนนเส้นหลัก ไฮเวย์มันตะเล ก็เลยมีรถบรรทุกวิ่งด้วย โชเฟอร์เป็นไงบ้างคะ
ก็เหรอ ไม่มีอะไรครับ ดูหลุมอย่างเดียวครับ
ดูชมว่าดูหลุมอย่างเดียว
แล้วลงหลุมลำบากฮะนมชนหลัง
ตกหลุมถนนไม่เป็นไรแต่ถ้าตกหลุมรักขึ้นมาจะทำยังไง
อันนี้เปล่าดูป้ายดีๆนั่นไงใช่ไหม
ใช่ใช่
เลี้ยวเข้าแล้วเนี่ย
มัวแต่เล่นมุก ไม่ดูทางเลยขวัญชนก
โหตรงนี้สวยว่ะถ่ายรูปเลย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วอันนี้เป็นวิดีโอเลยเนี่ย
เดี๋ยว ที่บอกนมโดนหลังด้วยนะวิดีโอ
เจ๋ง เอ้ยเสียงเข้าที่รัก ทางชันมากเลยต้อง จอดมอไซค์ไว้ข้างล่าง อุ้ยชัด โอ้ย เฮ้ย แล้วก็ ต้องเดินเองแล้ว เฮ้ย สะอึกด้วยแหละ ที่รักอยู่ไหนอะ เฮ้ย ไปอยู่นะคะ ปีนเขามาดูน้ำตก โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่เดินเร็วจังเลยเนี่ย เดินมาได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะคะ ทำไมเหมือนจะเสียงหอบดังกว่า <laughs> ตรงนั้นเห็นไหม สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะหนุนอยู่กลางทางที่จะไปเอเล เดินทางจาก ซีปอนะคะนี่อยู่ระหว่างเขา เป็นทางที่แคบมากๆเลยนะคะ รถยนต์ ต้องค่อยๆขึ้นกันมาแบบนี้นะคะ คดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมา เดี๋ยวดูนี่นะ ทางมันจะต้องวนแบบนี้ แล้วรถของเรา ก็ต้องจอดรอนะคะ นี่คือรถค่อยๆมาทีละคันทีละคัน one by one ค่ะ one by one truck อุ้ย รถเปิดประทุนก็ต้องรอนะคะ สวยมากในความคิดเพราะว่ามันแบบมันไม่เคยเจออะไรแบบนี้ <laughs> ตื่นเต้นอ่ะ นี่นะ แล้วพอเขาเลี้ยวจากตรงนี้เสร็จ กำลังขึ้นมา แล้วก็วิ่งมาตามทางนี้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  อุ้ยเลิศตรงนั้นเลิศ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  <laughs>